โอ้หมองลับๆพี่น้องเอายากๆเห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ่งท่าม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <coughs> มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเผิ่งท่าม หลังจากที่เก็บเห็ด เห็ดอันปวกกิก กิกแล้วก็ลงมานี่ล่ะพี่น้องตะเว้นเที่ยง เที่ยงแล้วไปหาบ่ายแล้วล่ะ ยายสิมาเบิ่งเห็ดเผิ่งท่ามไป ซะก่อน ว่าเมื่อวานนี่ก็ได้มาหลายดอกแล้วสิได้จักโลกว่าพุ่นเมื่อวาน วันนี้มาลุ้นไปนำกันพี่น้องว่ายายสิได้เห็ดเผิ่งท่ามหลายบ่ ดอกเล็กแหกมัน หมองเห็ดเกิดพี่น้องเลาะคู่ คู่แล้วก็สิมีคลอง มีคลองน้ำ เพิ่นซุ่มเพิ่นก็อยากเกิดน้ำเลาะ คลองนี่ละยายก็มาเก็บเอาได้ก็ได้เทื่อละดอกสองดอกเติมกันกับทางใน อันนี้ก็มองหน้าปังก็เกี่ยวเข้าไปแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นหน้าปี แต่ว่าเฮ็ดหน้าปีบ่ได้มองเป็นท่ามเพราะว่า ย่านน้ำท่วม แล้วก็ไปเฮ็ดทางเทิงพุ่นล่ะ เขามาหาท่าน้ำลุยน้ำเขามาหาในดอนนี่คือเก่านะพี่น้องแต่ละมือก็ต้องมาคือเก่า เพื่อได้เติมกัน จักสิมีบ่มีก็มาคือเก่า ว่านนี่ก็ได้สามดอก ห้าลังมือก็บ่ได้จักดอก ห้าลังมือก็ได้สิบกว่าดอก นี่พี่น้อง เห็ดดอกงาม ดอกนี้ยายเหยียบ ยายเหยียบ มาเก็บทุกมือก็ได้ทุกมือพี่น้อง เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ่งท่าม บ้านยายเอิ้นเอิ้นเห็ดเผิ่งท่าม อืม ดอกเป็นตาฮักพอดี ดอกเห็ดนี่เก็บมือต่อมือพี่น้องเขายังดอกงามถ้าไปหอดมืออื่นแล้วก็สิบานแล้วก็สิไปไฟทั้งเถาพุ่นล่ะ แต่ว่ากับพ่อแกงได้คือเก่าแต่ว่าหังเป็นไฟทั้งเถา ก็เก็บมาเก็บมือนี้ก็สิอ่อนๆนุ่มๆจังสิล่ะ นี่มาเติมสามดอกพี่น้อง ปาดเห็ดพี่น้อง ที่มันเห็ดอยู่ว่ะ โอ้ยดอกเห็ดจังไดมาใหญ่คักใหญ่แน่คือ โอ้ย เอาไว้เห็ดเสือนี่นี่ ได้มาเติมสามดอกพี่น้อง ลุยน้ำขึ้นไปคือเก่า หาเบิ่งในป่านี่คือเก่าพี่น้อง ป่านี่ก็บ่ค่อยออกเห็ด ฝนบ่แห้ง เข้ามาในป่านี่พี่น้อง ได้บ่คือเมื่อวานนี่บ่ เมื่อวานนี่ได้สองสามดอก ดอกนึงเดียวพี่น้อง อยู่ริมน้ำริมคลองจังสิละเห็ด เห็ดเพิงท่าม ทางเทิงก็ไปออกก็แห้งพี่น้องก็เลยบ่ออก ดอกเห็ดเนี่ย มันงามคักงามแน่ นี่ได้สามดอกเติมกันแล้วพี่น้อง ออกอยู่ริมคลอง มองนี่ได้อีกสองดอก โอ้พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ยายเกือบบ่เห็น เติมกัน บริเวณเห็ดเกิดพี่น้อง ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำ ทั้งซ้ายทั้งขวา เป็นคลองน้ำ คลองน้ำเพิ่นมาจกไปเฮ็ดทางให้จกดินหน้าย่ายน่ะไปเฮ็ดทางพี่น้อง ทาง เชื่อมระหว่างอำเภอสังคมกับอำเภอบ้านดุงนี่แหละ หน้าย่ายก็เป็นถ้ำ เบิดแล้วพี่น้องดอนนี่ มันสิได้มานซ้ำนี่ละ เหลืออีกดอนนึงบัดนี้ไปหาเบิ่งดอนนั่นอีกก่อน ได้ตื่มกันพอได้มื้อแกง พอได้หน่อยก็ไปแกงไปวัดพี่น้อง เพื่อนบ้านแกงไปวัด อุ้ยเพิ่นได้ดอกนึงอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ อุ้ยเพิ่นได้เข้าทั้งนั้นแล้วค่อยสิได้ เห็นแล้วเห็นแล้วดอกนึงพี่น้อง เห็ดสามดอกมันตัวนี้บ่แม่นดอกเดียว น่ะดอกนึงน่ะ โอ้ เห็ดออกใหม่งามๆเลย นะ งามๆพี่น้อง เข้ามาในดอนนี้อีกแล้วพี่น้อง ดอนนี้ละบ่ใครมีเห็ด ช่วงนี้เพิ่นบ่ออก บ้านนี้ได้สองดอกตลอด โอ้เห็นดอกหนึ่งดอกใหญ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องพุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ ใหญ่เลย ปลานี่เฮาก็ได้ดอกเดียว โอ้ว่าสิย่างไก่แล้วพี่น้องเอ้ย มึงแน่ พุ่นน่ะ โอ้หมองลับๆพี่น้องเอายากๆได้สามดอก ดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง ดอกสีดำๆเบิ่งบ่คักบ่เห็น บริเวณเห็ดเกิดพี่น้อง บริเวณหน้าท่ามยาย หรือว่าหม่อง เป็นธงเป็นท่ามนี่แหละเห็ดเกิด เห็ดผึ่งท่ามจังว่าบ้านยายเอิ้นเห็ดผึ่งท่ามหั่นล่ะ เพราะมันเกิดอยู่น้ำท่าม โอ้มันเห็นมาเห็นดอกนึงพี่น้อง นั่นน่ะ ดอกนึงตกเจือ เป็นหลอดได้หมอบได้ข้านได้ก่มพี่น้อง ส่วนมากสิได้ก้มได้หลอด เพราะว่ามันเป็นเทอม เป็นเทอมใหม่เทอม ป่าหูลิง ป่านี่ก็บ่ใครมี เห็ดบ่ใครออกพี่น้องโอ้ได้เห็นเห็นดอกดอกนึงเห็นดอกนึง อุ้ย ดอกนึงตกเจือ เห็ดดอกป่านี่สิเป็นขาต่ำๆพี่น้อง นี่ถ้าดอกสีเหลืองสิบ่ดำ คือซุ่มนั้น เอากันนะ แม่นบ่โอ้แม่นอีหลี โอ้ยเห็ด ฟาดเห็ดจะได้มาดอกไงแท้ พูดน่ะ เห็ดอยู่ริม หนองแม่ สิละคันบ่มากก็จักมา คันบ่มากก็จะคึดฮอดเห็ดพี่น้อง มันคึดอำลำอำลำมือใดบ่มากก็ได้ ตื่มกันแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็ด เห็ดดอกเดียว ดอกน้อยๆบ่เอา ไว้ถ้าเอามือหน้า เอาไปเฮ็ดเสือทั้งเทิงพี่น้อง แข่งไปไว้ทั้งเทิงเลย เพราะว่าอยู่ไกลน้ำมันสิ เสือสิโลนลงน้ำเบิด เอาละจ้าพี่น้อง มันอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดเพิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้อง ได้บ่พอบ่พอครึ่งตาสำแต่ว่าก็หลายอยู่ ตากระตาหน่วยใหญ่ วันนี้ยายกะ เบิดมองหาแล้วพี่น้อง ได้ดอกเห็ดยาย ได้เท่านี้ละพี่น้องได้เมื่อ ใส่บาตรจังหัน เมื่อนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อคันบ่มาก็อยากมาพี่น้องว่าสิบ่มามื้อใดก็มาจั่งสิล่ะก็ได้ก็ได้อยู่พอได้กินได้อยากนี่ล่ะ มาหน้าเจ้าของบ่ไกล